ปกติผักที่ปลูกแบบไร้ดินหรือว่าไฮโดรโปนิกส์ส่วนใหญ่จะเป็นผักจำพวกผักสลัดที่นิยมกินสดนะครับผู้ชมที่จังหวัดสงขลาครับมีเกษตรกรปลูกผักไร้ดินประเภทผักสวนครัวครับเช่นผักกาดขาวและคะน้าปรากฏว่าได้ผลดีครับและก็ขายดีด้วยครับผักกาดขาวต้นสวยๆและคะน้างามๆแบบนี้แหละครับผู้ชมเป็นผลผลิตที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกส์หรือว่าไร้ดินของคุณฉลองและคุณชนิการเขียนดวงครับสองสามีภรรยาชาวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ของเทศบาลนครสงขลานะครับคุณฉลองเองก็เป็นรองประธานกลุ่มด้วยเป็นการปลูกผักที่สามารถกำหนดวันที่ปลูกให้ตรงกับช่วงที่ลูกค้าสั่งและสามารถเก็บส่งขายได้เลยครับมีแม่ค้าและลูกค้าขาประจำสั่งจองล่วงหน้ามาก่อนแล้วเพราะว่านอกจากราคาไม่แพงแล้วเนี่ยยังสดกว่าท้องตลาดทั่วไปอีกด้วยผักกาดขาวและคะน้าคุณผู้ชมที่ปลูกเนี่ยมีอายุครบสามสิบวันนะครับสามารถเก็บขายได้แล้วสองแปลงโดยจะบรรจุใส่ถุงถุงละยี่สิบบาทส่งให้ลูกค้าประจำส่วนการขายก็จะขายเป็นกิโลกรัมนะครับ แถมร้านอาหารส่งตามร้านอาหารร้านตลาดนัดทั่วไปทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นผักที่นี่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมจากลูกค้ามากเลยนะครับเพราะว่าเป็นผักปลอดสารพิษสดสะอาดรสชาติดีด้วยลำต้นสมบูรณ์ลูกค้าติดใจสั่งเข้ามามากจนเจ้าของบอกว่าเก็บขายกันแค่ไม่ทันเลยครับ
วันนี้เราก็มีความภูมิใจ มากๆที่ว่าผักของเรามีความสวยงามและมีความ ปลอดสารพิษจริงๆนะ สิ่งเหล่านี้เราก็ รับประกันคุณภาพว่าสารผักของเรามีความ
มีคุณภาพ
ปลอดสารพิษมีคุณภาพ อย่างดีเลยครับ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วยนะเราตั้งแต่เริ่มปลูกมาจนถึงบัดนี้ก็ยังใช้ราคาเดิมอยู่ครับ
คุณฉลองเนี่ยบอกว่าราคาเดิมเนี่ยก็คือขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับราคาเท่านี้ เท่ากับผักที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกสดสะอาดไม่ปนเปื้อนสารเคมีในดินด้วยปราศจากสารพิษจากยาฆ่าแมลงและก็ยากำจัดศัตรูพืช ต้นสมบูรณ์น่ากินครับลูกค้าก็ถูกใจสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่สงขลานะครับสนใจจะซื้อผักไฮโดรโปนิกแบบไร้ดินผักสวนครัวแบบนี้นะครับติดต่อได้นะครับที่กลุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เทศบาลนครสงขลาครับเจ้าของก็ยืนยันว่าผักทุกต้นทุกแปลงสะอาดและก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยครับต้นอวบน่ากินครับ